พาทำพิธี สามีจิกรรม ได้ทำพิธีสามีจิกรรมหรือคารวะหลวงปู่ใหญ่เฮาทุกคน พวกขาวแม่ขาวทุกท่านทุกคนก็พากันเตรียมเตรียมตัว เตรียมตัว ไหว้พระรัตนตรัยพร้อมกันก่อนอื่นก็สิกราบก่อนละ กราบก่อน พระละกราบก่อนเลยอย่างแม่ออกพ่อกราบ อันนี้เน้นก่อนเน้น เอาเน้นว่า เอาเจ้าผู้เดียวแจกแจกเลย เอาเนี่ย
ญาติธรรม ญาติธรรมครับ
ธรรมดากราบรถ เป็น ธรรมดา อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเร นะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังตัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมการังกโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มหาเถเร ปมาเทนะ ทวา รัตเยนะกตัง สัพพังอัปปราทังขมตุโนภันเต มหาเถเรปมาเทนะ ทวารัตเยนะกตัง สัพพังอัปปราทังขมตุโนภันเต มหาเถเรปมาเทนะ ทวารัตเยนะกตัง สัพพังอัปปราทังขมตุโนภันเต
อหังธรรมานุถึงแห่งหิมีอนุตตรัง
มาภันเต
เอวังหังโหติโนโหติโนโหติโน ธรรมะโหโตมะ โหมะธรรมะ โหมะธรรมะ ยะสะปะปังปะตังปะมาโหตโรนะหังมาสุโขมาหังธรรมะ วิวาทนาเสียริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
มันแป้งมาอีกตัว
ครับก็ประมาณนี้ครับขอ คารวะ หลวงพ่อรักเฮาก็ แล้วล่ะครับ คือญาติธรรมบ้านสังแป้น ตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร คือมาคารวะของ หลวงพ่อรักเฮาครับวัดมงคลธรรมวาส ครับผม ประมาณนี้ครับ
ผมมัน เลื่อนลงมายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดผม มาแทนหลวงปู่
คนคนยินหัวมันเจ็บอันนี้ก็เลื่อน
ว่างบ่ล่ะครับ
เพราะว่าเขาตัดขาด
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดว่างบ่ครับ
นะ
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
นะ
ทางวัดเฮาหลวงพ่อติดไสบ่ครับ
นะ
ติดติดวัดใดบ่งานวันยี่สิบหกว่าบ่ติดก็พอดีก็โอเค
บ่นะ
ก็เอาวันนี้นี่ตามนี้ล่ะครับ
แต่วันที่ยี่สิบยี่สิบ
<laughs>
ผมได้เลื่อนลงมาย่านเพิ่นเพิ่น
บ่มีหลวงพ่อใหญ่บ่ได้เด้
ย่านเพิ่นว่ามันนั่นนั่นมาผมย่านเพิ่นว่ามันมันเยินผมผมก็เลยลงมาถอยลงมาอีก
ละเลื่อนอันนี้ก็เลื่อนภาคคนลงเลื่อนมา
เดี๋ยวจารย์ยอดมันจะว่าเอ้ามุ่นจารย์บุญเสริมแล้วก็มาเอาใส่ทับกัน <laughs> ผมเลยจำออกจากคนนี้
<laughs>
ว่ามันไปก็อยาก ไปว่า
บูชาที่ดิน
ครับ <laughs> คุณแม่แต่ง
<laughs> สาธุด้วย
ครับ
ใกล้จะถึงแสนแล้วล่ะ
ค่ะ
อืม
มีโอกาสรีบตักตวง <laughs> อย่าให้เสียโอกาส
นี่ล่ะ ดีหลายเฮาทำบุญ ศาสนาพุทธทำอย่างเดียวเฮา
ว่านี่ก็โอ้ยดีใจได้ไปได้
เออ ครับ
ทำ
อืม
ย้อนทุกเศษพาไป
ไปทางใดกันเห็นแม่ใหญ่แต่งไปนำดีใจโลด <laughs> เออเราออกหน้าได้
<laughs> สาธุ
หลาย
พาลูกหลาน
หลายอยู่
นำได้ครับ เอามาพี่เลยเบ้
หลายหลาย
มาหาลุงเสก
หากินเสก
อยู่รอนี่นะผม นั่งนั่งบ่ได้ผู้ผู้อาศัยบุญบอกว่าเพิ่นเฮ็ดบุญไว้เพิ่นบอกเพิ่น
เพิ่นเช็คเลย
อาศัยบุญนี่ล่ะ
มีลงซื้อผู้ใหญ่แก้วเพราะว่าเรา
ช่วยนี่ผมมาแล้ว
ครับเช็คเบิ่งซอยกันได้น้อยได้หลายก็ขึ้นอยู่กับญาติธรรมเฮา
ดีใจถ้าได้เฮ็ดนำเพิ่นเท่าใดก็พอได้ห้อยได้แขวน <laughs>
ครับเออ <laughs>
เพิ่นผู้เพิ่นผู้เที่ยวมาเรา แม่ผม
วันที่สิบสองไป
บ่โดนทันละฮอดกฐินดอก
ปวดนะ
ได้หลายกว่าหั้น
กฐินอีก
ครับ
กิน
เวลาเวลามันยังหลายอยู่ครับ
น้องผือ
<laughs> อีกสองอาทิตย์
เฮ็ดไปก็เฮ็ดที่นี่เฮ็ดที่เดียวบ่ได้งาน
ดีจะได้ ดีจะได้ที่นี่ผมว่างอดไว้
เออได้ที่ไว้ใครอยู่
ที่
แพงก็ซื้อเพราะว่าดินมันหายาก หายาก
บิดนั่นหันสมโพธิศาลาแล้วหันนั้นผมก็สิได้ ซอยอยู่ ได้สิได้มา หอยมาแขวนลำอยู่ เอาเฝ้าเอาเฝ้าเอาเฝ้าใจเพิ่นเหมือนจบ
โอ้ยมันบ่
<laughs> ชี้มานี่
ยังเอาไป
<laughs>
ใจคนยังก็ว่า
อัน
คอยย้อนไปเรื่อยกินแล้วใจหัว นั่นตัวเขาบ่มีเงินก้อนเด้
ครับผม
ใจแค่เดียวบ่ได้เด้ มัน
ได้ทีเดียวมาเลยที่เพิ่นกู
บ่มีเงินนี่แล้วมีเงินก้อนสองแสนสามแสนสามแสนสี่แสนก็ว่าบ่ได้ ผมว่าหลวงพ่อว่าอุ้ยว่าบ่หลายนะ
สารวัตรเพิ่นหาเก่งอยู่ครับ
แม่น
บ่ยาก
ห้องอึดบ่หลาย
เอือดแล้ว ผู้อื่นก็สิว่าบ่หลายแล้วเนาะ
แม่นอยู่ไม่ออกพ่อมาหามาหาก็บ่ได้
บ่แล้วบ่ได้
บ่นั่น เฮ็ด ไป เฮ็ดไปแล้ว ได้ มันลวงใส่กันนะยังแต่ความคำดีคำดีขายแพง
เด้เท่าใดล่ะครับ
ขายแพง
ของของคำดี
เออ
ขายแพง
ของของคำดีก็สิเอาอีกบ่
บอกให้เขาขายเอาอยู่อยากได้ล้านหนึ่งโอ้ยแพงพอ
คือว่าผมเฮงก็สิเอาดู
บ่เขาคือมันแพง
เขาอยากได้ล้านหนึ่งว่าติ
เป็นล้าน
มันแพง
ที่เท่าไหร่
ว่าผมบ่ผิดตัวซั่น
ตีตกไรนะ แพง
ได้ละห้าแสน
อืม
ประมาณนี้ครับพี่น้อง สนทนาธรรมกันครับหลวงพ่อใหญ่เฮาครับผม
มันหกเจ็ดแสนแล้ว
ช่วงญาติธรรมก็นั่งฟังนั่งรอ
หมอนี่ก็ซื้ออยู่
ประมาณนี้ครับ
ของ
แสน
อู้
พ่อใหญ่ปาน
หาก็ซื้อเออ
พ่อใหญ่ปานเขาซื้ออยู่ครับ
พอไปพอมามันก็จะถวายวัดนี้นั่นละ
แม่นก็พอซื้อ
น้ำ พอสิได้หลายก็สิบ่ได้ ละมันถือกันเมื่อวัดคือว่าวัดป่าวัดบ้านวัดบ้านเขานั่นล่ะ
อืม
วัดบ้านวัดป่ากันถือกัน เคยไปทางนี้ก็ไปทางนั้น บ่ได้ว่า
บ่แล้ว
อืม
ไปทางไหนก็ดีหมด
ดีเบิดสร้างความดี
สร้างความดี
อืม
ไปใช้กับบุญเนาะบัดกู
บุญ เฮ็ดเอาแล้วเฮ็ดทางกันบ่ได้นะ
เฮ็ดเอาเนาะ เฮามีแต่ได้จะบอก
เออก็มีแต่บอก
เออบอก
แนะนำซื่อแล้วส่วนเฮ็ดเฮ็ดเอาเอง อดเอาบ่โดนร้อยปีบ่โดนนี้ อายุ